บริษัท TOT จำกัดมหาชน ร่วมกับชมรมจักรยาน TOT และชมรมอาสาช่วยผู้ประสบภัย TOT ร่วมกันจัดกิจกรรม TOT Young Club at บ้านโพอยุธยา ปั่นลดร้อน TOT Car Free Day 2014 เมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมา กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นยิ่งใหญ่กว่าเดิม โดยได้รับความสนใจจากนักปั่นเข้าร่วมรณรงค์ลดใช้พลังงานมากกว่า 500 คน พร้อมมอบทุนการศึกษารวม 100,000 บาท นำโดยนายรังสรรค์จันทร์นฤกุล รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ รักษาการแทนกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท TOT จำกัดมหาชน เป็นประธานเปิดกิจกรรม
ครับสวัสดีครับผมรังสรรค์จันทรกุลนะครับรักษาการแทนกรรมการผู้การใหญ่นะครับวันนี้เรามาร่วมจัดงาน TOT Car Free Day นะครับช่วยกันรณรงค์ประหยัดพลังงานนะครับเราจะมีการขี่จักรยานนะครับจาก TOT สำนักงานใหญ่แจ้งวัฒนะไปที่บางปะอินอยุธยานะครับ เพื่อเป็นการรณรงค์นะครับให้ทุกคนเนี่ยใช้พลังงานโดยใช้พลังงานธรรมชาตินะครับการขี่จักรยานนี่แหละครับดีที่สุดและเรียนว่าวันนี้เราจะมีการส่งมอบ Repair Station นะครับเป็นสถานีสำหรับการซ่อมรถจักรยานเพื่อส่งเสริมให้ นักปั่นจักรยานเนี่ยนะครับได้มีจุดที่ไว้บริการนะครับซ่อมแซมรถจักรยานนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ TOT ทำเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ
เริ่มต้นจุด START จากบริษัท TOT สำนักงานใหญ่แจ้งวัฒนะ มุ่งหน้าไปยังชุมชน TYC บ้านโพ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมปั่นเที่ยวชมพระราชวังบางปะอิน วัดทองบ่อของชาวมอญ
ครับก็ ขอบคุณทาง TOT นะครับที่ จัดกิจกรรมดีๆนะครับ ให้ คนรักการปั่นนะครับ ได้มาปั่นกันนะครับ แล้วก็อยากจะรณรงค์นะครับให้มี กิจกรรมลักษณะนี้บ่อยๆนะครับ จะได้มาช่วยกันลดโลกร้อนนะครับ แล้วก็ยังได้ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะครับครับ ก็วันนี้ร้อนนะครับ แต่ก็สนุกนะครับ อยากให้มีอย่างนี้บ่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมสมหวังนะครับพอดีมีพี่ที่แนะนำให้มาร่วมกิจกรรมดีๆของ TOT วันนี้นะครับ ก็สนุกดีครับใช้ได้เลยเส้นทางถือว่าน่าสนใจแล้วก็ ทีมงานแล้วก็คนจัดงานเนี่ยก็ช่วยเหลือดีครับแล้วก็สนุกสนานครับมีกิจกรรมระหว่างทางมีถึงที่พักก็มีอาหารอร่อยนะครับเครื่องดื่มครบครันก็ ดีใจมากครับแล้วก็ อยากจะมาร่วมอีกบ่อยๆครับ
โดยไฮไลท์ของงาน มีพิธีมอบ Bike Station Repair แห่งแรกของประเทศไทย ที่ TOT มอบให้ชาวอยุธยาถึง 2 ชุด โดยติดตั้งที่ศูนย์บริการลูกค้า TOT สาขาบางปะอิน และที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโพ พร้อมมอบรางวัลชุมชนต้นแบบ จากโครงการ TOT Young Club หรือ TYC เด็กไทยมีดีใช้ไอทีเพื่อชุมชน โดยชุมชนบ้านโพจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับรางวัลชนะเลิศ ทุนการศึกษา 50,000 บาท ชุมชนบ้านดงจังหวัดนครนายก รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งทุนการศึกษา 30,000 บาท และชุมชนบ้านเกาะบุโหลน จังหวัดสตูล รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ทุนการศึกษา 20,000 บาท นอกจากนี้ TOT ยังได้ติดตั้งแลนด์มาร์คตู้โทรศัพท์สาธารณะแบบเก๋ สไตล์พาสเทลวินเทจที่พระราชวังบางปะอิน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพ พร้อมแชร์ความประทับใจอีกด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สมจิตธีระชุติกุลนะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักการตลาด วันนี้เรามาจัดกิจกรรม TOT Car Free Day วันนี้เป็นการที่เราได้นำนักปั่นนะคะมาเที่ยวที่ TYC บ้านโพนะคะ ซึ่งจะเป็นจังหวัดอยุธยา นอกจากในวันนี้เรามีกิจกรรมในเรื่องของการปั่นจักรยานแล้วเนี่ย เราก็ยังมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ โดยเฉพาะ TOT IPTV ซึ่งวันนี้เรานำมาเป็น IPTV ที่เป็นแอปพลิเคชัน สามารถที่จะใช้บน mobile ได้นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ของเรา ก็เชิญชวนให้กับประชาชนนะคะ แล้วก็ผู้ที่เข้ามานะคะ ได้มาอุดหนุนแล้วก็มาดูว่านวัตกรรมเรื่องของ IPTV ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันเนี่ยนะ สามารถจะดูบน mobile ได้ แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยนะคะไม่พลาดรายการโปรดของท่าน หรือว่าถ้าท่านพลาดไปแล้ว ท่านก็สามารถที่จะมาดูย้อนหลังได้ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ เป็นจุดเด่นของ IPTV ของเรานะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านให้ได้มาเยี่ยมชม แล้วก็มาอุดหนุนเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมทรงศักดิ์แต่สุวรรณนะครับเป็นรองประธานชมรมจักรยานของ TOT นะครับ ความเป็นมาของการจัด งานจักรยานกิจกรรมการกุศลครั้งนี้นะครับสืบเนื่องมาจากว่า ทุกวันที่ 21 กันยายนนะฮะจะเป็นวัน Car Free Day นะครับซึ่งจริงคือวันที่ 22 แต่เนื่องจากวัน 22 นี่วันจันทร์ไม่เหมาะแต่การจัดกิจกรรมจักรยานจึงเลื่อนมาเป็น 1 วันคือ 21 กันยายนนะครับซึ่งเราก็ได้ร่วมมือจัดกับสมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพไทยมาตลอดนะครับแต่เนื่องจากว่า เราคิดว่าเราควรจัดเองมั่งนะเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนนะครับแล้วก็พนักงานดีๆได้มีส่วนร่วมในการปั่นกิจกรรมออกต่างจังหวัดนะครับการจัดครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อนำรายได้นะฮะจากการจัดงาน บริจาคเข้ามูลนิธิชัยพัฒนานะครับที่เกาะบุหลวงจังหวัดสตูลนะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้มีการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ นะครับลดโลกร้อนลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวลงให้สอดคล้องกับ วัน Car Free Day 2014 นะครับ
พบข่าวสารและกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจกับเรา Choice Sport News ได้ในโอกาสต่อไป